สวัสดีครับ ผมไบร์ท HyperNoly นะครับ วันนี้จะมาทำการทดลองกันนะครับว่าถ้าเราใส่น้ำแข็งแห้งหรือว่า อ้าว โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โห อย่างเท่อะ เฮ้ย โอเค โอ้โห มันเป็นแบบ ป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กเลยอ่ะท่านผู้ชม มันจะระเบิดไปแน่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้โหอุ้ยอะไรวะ ถ้าจับตรงนี้ก็คือเย็นมากนะครับ โอ้โหโอ้โห มันเป็นเสียงแบบปุ๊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 บอ่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเอาอีกก้อนหนึ่งนะครับ ห้ามจับเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้าจับนี่ ก็เรียบร้อยครับผม ไปหายมบาลได้เลยนะ โอ้มันยังผุดๆอยู่เลยนะ อันเก่า โอ้นี่มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ เอานะหนึ่งสอง
ทำอะไรคะ
ปึ๊บ นี่แม่
เออ
ปึ๊บ
ไอ้ ใบไอ้นั่นหน่อยดิแม่หน่อยดิอะไรวะ
นี่
ท
อุ้ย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  นี่ครับ
ำวันสคสสวัสดีปีใหม่อ่ะ
ได้ครับ
ไอเดียทำอะไร
เฮ้ย มันจะระเบิดแป๊บนึงใจนะ ดูดิเหมือนน้ำเดือดเลยนะฮะ โอ้โคตรเท่อะแม่ แม่ดูดิ แม่
อะไร
นี่
โอ้ย
โอ้
ระเบิดขึ้นมาทำไง
ไม่ระเบิด ไม่ระเบิด ใบไม่อัดแก๊ส โหดูดิ มันคือเย็นมากเลยนะ
ทำไมเดีย
เราสามารถเป่าได้ด้วยนะเดี๋ยวผมลองเป่าดู
ไม่ทำ
น่าจะไม่ ดูดิ โอ้โห แล้วถ้าดูดควันอ่ะ ดูดควัน ดูดมาแล้ว โอ้ ดูด
มันใช่แต่กระดาษใช้ได้หรอ
สุดมากครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดอุณหภูมิดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่นะ ตอนนี้อุณหภูมิห้องผม 28 องศา ไปปุ๊บ โอ้โห นี่ ลดเลยนะ เหลือ 27 26 25 ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ 24 23 23 22 เดี๋ยวผมจุ่มด้วยคนอีกอ่ะ 22 ละ 21 20 มันขึ้นช้าจังวะ นี่ครับ อ้าว 20 ละ จะลดอีกไหมอ่ะ 19 ครับ 19 องศานะ น้ำ โคตรตึง ถ้ากินไปก็ได้อยู่นะ แต่ห้ามกิน ห้ามโดนน้ำแข็งแห้งเฉยๆนะครับ ทางที่ดีคือให้มัน ระเหยไปก่อนนะ 9 อุ้ย นี่นะครับ มันก็น่าจะประมาณนี้นะ เพราะว่ามันแช่ลงไปในน้ำอุ่นไง โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ